เตี๋ยวเนื้อพี่น้อง อู้เสียงไรอ่ะ อืม กินอะไรเนี่ย ราคาหมูวะ ว้าวว้าว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเส้นหมี่
จ้ะเป็นคนอยู่ดีมีแห้งอืม เป็นคนอยู่ดีมีแห้ง
เส้นหมี่เนื้อดูเนื้อ
จ้าจ้าโอเคจ้ะ
ดีดีแท้ โอเค เปลี่ยนแผนแล้วครับ เดี๋ยวไปกิน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนดีเนาะร้านลับๆ <laughs> หากินก๋วยเตี๋ยวกัน
ใส่เนาะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวร้านลับ ว่ากันไป แทมแทมแทม สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์ครับ เดี๋ยวจะพาไป กินอะไรดีเนาะกินส้มตำไก่ย่างดีกว่าเนาะ กินส้มตำไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างห้วยทับทัน โอ้ย เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ยังเปียกๆอยู่ โอเคไป โอเค เปลี่ยนแผนแล้วครับ เดี๋ยวไปกิน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนดีเนาะร้านลับๆ <laughs> หากินก๋วยเตี๋ยวกัน
เดี๋ยวใส่เนาะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวร้านลับ ว่ากันไป ไปเดินทาง จะกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไปหาก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือดีไหม เนาะ
ก็ได้เตี๋ยวบุกก็ได้
เดี๋ยวไป <laughs> ก๋วยเตี๋ยวบกเป็นยังไงก๋วยเตี๋ยวบก
ก็ไม่มีน้ำ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้ง เดินทางไปกินนะครับ แถว ส้มป่อยส้มป่อยน้อย อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ ออกเดินทาง ไปกินกันครับ
อืม
อยู่หม่องไหนมันอยู่หม่องไหน
อยู่บน ซอยที่ไปจอดรถ
เราไปซื้อ
ให้พี่ต่าย
เราจะไปซื้ออยู่โลตัส มันก็บ่มีเนาะบ่หลากหลาย ทุเรียน ไปหม่องใดก็มี ทุเรียนเยอะออกเยอะราคาเลย ซอฟลง ก็ไป นะ
หืม แย่พี่ต่าย ว่า อ๋อยังกำลังหาหมองกินอยู่
เห็นบ่
บ่เปิดยังวะ
ไม่เปิดอีกแล้วโอ้สามร้านแล้ว วันอาทิตย์นี่หาร้านกินยากเนาะ
กินหมู ว่า
ร้านบักหน่อยไง บักหน่อยคือบักอย่าง
อ่อนจะหน่อย
คุกคาม
อืม
ไป ร้านนั่นแหละ พาไปนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมู เตี๋ยวหมูเตี๋ยวหมู
จอดนี่เลยมันมันบ่ให้จอดก็จะจอด
อืม เสียบเลย เสียบเลย
แม่นเนาะ
ปิดอีกล่ะ <laughs> โอ้วันนี้ เจอแต่ร้านปิดๆนะครับ ไปร้านใหม่อีกแล้วไป ร้านที่สี่แล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ กินยาก ร้านปิด กันเยอะนะครับ หากินยากพี่น้องเอ้ย ร้านไม่ค่อยเปิด หยุดวันอาทิตย์ กินก๋วยจั๊บก็หยุดกินก๋วยเตี๋ยวสองร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูหยุด เดี๋ยวนี่ร้านต่อไปนี่ จะหยุดไหมนี่ ร้านที่สี่ ติดถนนเลยนะครับส้มปล่อยอุทุมพรพิสัย คอยติดตามดูดู ไม่ได้สระผมเลยวันนี้ คันหัว
มันได้ทราบพวกเราก็ดักหัวได้ไหม
อืม <laughs> สระผม ลืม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  ลืมสระผมพี่น้อง อืมว่า เปิดบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> โอ้มีรถเว้ยมีรถเว้ย ลุ้นลุ้นลุ้น ทางไปวัดศรีสมบูรณ์รัตนะ เสียบเขาได้ดีนะเพื่อผู้อื่นเขานะ
เส้นหมี่เนื้อหนึ่ง ขาหมูหนึ่ง ข้าวน้อย
เออนะ มันบ่มีพัดลม
ๆกระสับ
ว้าวว้าว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเส้นหมี่
จ้ะเป็นคนอยู่ดีมีแห้งเออ เป็นคนอยู่ดีมีแห้งเพิ่นเพิ่นอืมอืม
เส้นหมี่เนื้อมีเนื้อ
จ้าจ้าโอเคจ้า
บำรุงดีแท้ เตี๋ยวเนื้อพี่น้อง อู้เส้นไม้แหละ อืม แซ่บ กินอะไรเนี่ย ข้าวขาหมูอ่ะ โอ้เส้นลายก็กินเด็ด ให้ย่านะที่ว่านี่เอากับ ปีบังคือปี เบนไหม
อืมมันเป็นผืนอยู่ เดียว สาวผิว
แก่ตันตอนนี้คือหมู่บ้านถ่ายรูปให้เขา กดสามรูปได้รูปเดียว นี่ก็จันโอ้เฮ็ดได้ ต้นตาลของสอนมันก็บ่ไหวเอารู้ก๋วยเตี๋ยว เบียร์มันสองกระป๋อง อะไร เป็น
อืม
มันต้องค่อยๆกิน เป็นมาขึ้นไปเศร้าเลยเอาให้กินสองเทื่อเลยนะ คือหลายไปเลย มาแล้ว มันจะกดภาพนิ่งนั่นบ่
โอเค
มันมีแขวยำ <laughs> ยำยาก ก็มาแขวกลางมันยำ เนี่ย ก็ไปซื้อแห้ง แห้งอยู่เซเว่น ของดำดำ ช่วง ช่วงกับตอนช่วงกับตอนบ่ไหว เมื่อยกับของนำ
มันบ่
มันก็ไหลไปเรื่อยเนาะ
เหรียญบ่ เอาแต่เหรียญก็ได้ทอนมาหกสิบห้าบาท มีทอน
เข้าไปฮอดห้าทุ่ม บ่เดี๋ยว
บ่
พอบ่
ห้าบาท
ว่า ทำอย่างนี้มีแห้ง
ร้อยห้าสิบห้า
บ่สวงพี่น้องเอ้ย นะ เว้ย หมู่มาแต่ชลบุรี พากันไปมอบของให้ ศูนย์อพยพอำเภอพยุห์กับอำเภอกันทรารมย์ เขาก็มาจาก จากกันทรลักษ์ กันทรลักษ์แถว บึงมะลูบึงมะลูเออตำบลบึงมะลู ก็เลย กลับมาก็ไปกินข้าว หนักหน่อย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับ การกินหลายร้านแล้วก็ ไม่เจอเลย นะครับ นี่มาร้านที่สี่ที่ได้กิน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับลุงต่ายจะพากินพาเที่ยวที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ